จะเสร็จก่อนด้วยมั้งครับเพราะว่ารู้สึกเราจะทำงานรวดเร็วมากแล้วก็ บริเวณที่เราก่อสร้างนั้นมันไม่ ไปโดนสายไฟไปโดนท่อน้ำไม่ไปโดนปี
นายพัฒนาบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการลานกีฬาใต้สะพานต่างระดับแหลมบาลีฮายพัทยาใต้ว่าขณะนี้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วและมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 60% คาดว่าเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะแล้วเสร็จและเปิดให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนื่องจากพื้นที่การก่อสร้างโครงการดังกล่าวไม่มีอุปสรรคในการดำเนินการส่งผลทำให้การทำงานของผู้รับจ้างเป็นไปตามสัญญาที่กำหนด ทั้งนี้เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จคาดว่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากหลังได้มีการสอบถามพูดคุยในหลายส่วนที่มองเห็นว่าควรจะมีการนำพื้นที่บริเวณใต้สะพานต่างระดับมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เกิดความสกปรกรกรุงรังและกลายเป็นที่ให้คนบางกลุ่มนำมาหาผลประโยชน์ส่วนตัวในการจัดทำที่จอดรถหารายได้เข้ากระเป๋าโดยที่หน่วยงานภาครัฐไม่ได้รับรู้ สำหรับรูปแบบการก่อสร้างโครงการลานกีฬาใต้สะพานต่างระดับแหลมบาลีฮายนั้นจะใช้พื้นที่ใต้สะพานซึ่งเป็นพื้นที่ช่องว่างระหว่างเสาสะพานช่วงละประมาณ10กว่าเมตรกว้าง 8-10 เมตรโดยจะใช้พื้นที่ของแต่ละช่องมาออกแบบเป็นลานกีฬาเพื่อให้ประชาชนได้ออกกำลังกายและใช้ประโยชน์โดยจะมีการดำเนินการเป็นลานกีฬาอาทิลานบาสเกตบอลที่มีผู้เล่น 2-3 คนลานเอ็กซ์ตรีมลานฟุตซอลลานแอโรบิกตะกร้อและอีกหลากหลายกีฬาซึ่งจะมีการดำเนินการทำให้เหมาะสมกับพื้นที่โดยการดำเนินการก่อสร้างลานกีฬานั้นจะเน้นถึงความปลอดภัยของประชาชนที่มาใช้อย่างสูงสุด โดยการออกแบบจะมีการจัดทำตาข่ายกันกระแทกเมื่อประชาชนเล่นกีฬาแล้วไม่ให้อุปกรณ์หรือตัวคนเล่นหลุดออกมายังถนนเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับประชาชนที่มาใช้ลานกีฬาในการออกกำลังกายพร้อมเพิ่มไฟฟ้าแสงสว่างอีกด้วยโดยใช้งบประมาณ 10 ล้านบาทในการก่อสร้าง รองนายกเมืองพัทยาเปิดเผยต่ออีกว่า ทั้งนี้หากดำเนินการสร้างลานกีฬาใต้สะพานต่างระดับแหลมบาลีฮายแล้วเสร็จ จะร่วมกับชุมชนเข้ามาร่วมบริหารจัดการ เพื่อให้ลานกีฬามีสภาพที่ไม่เสื่อมโทรม โดยจะมีการกำหนดเวลาเปิดปิดลานกีฬาดังกล่าว เพื่อลดความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งหากไม่มีคนดูแลก็จะเกิดความเสื่อมโทรม กลายเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่น หรือคนจรจัด ทำให้เรื่องของการบริหารจัดการหลังสร้างเสร็จเป็นสิ่งสำคัญ
ครับตอนนี้นะครับทางผู้รับจ้างก็ได้ดำเนินการ ไปแล้วนะครับแล้วก็มีความคืบหน้า นะครับ ผมเองก็ลงไปตรวจสองครั้งแล้วนะครับ คาดว่าตามที่ผมไปดูล่าสุดเนี่ยคาดว่า เดือนกรกฎาเนี่ยน่าจะได้เห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างผมคิดว่าน่าจะ เสร็จก่อนหรือมั้งครับเพราะว่าสึกเราจะทำงานรวดเร็วมากแล้วก็ บริเวณที่เราก่อสร้างนั้นมันไม่ ไปโดนสายไฟไปโดนท่อน้ำไม่ไปโดนปี ของเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับมันจะไม่ ไป รบกวนกันนะครับจึงทำงานเป็นอิสระเขาก็จะทำงานได้เร็ว ครับ น่าจะเป็นที่สนใจของประชาชนนะครับจากที่การที่ ผมสอบถามแล้วก็เราลงไปพูดคุยกับ ประชาชนหลายๆส่วนหลายๆฝ่าย เขาก็ ไม่ได้ยอตัวเองนะครับเขาก็เห็นด้วยว่าดีกว่าปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไป ทำให้สกปรกรกรุงรังแล้วก็ เป็นที่ทำมาหากินของคนบางกลุ่มที่ไปเก็บค่าจอดรถอะไรเงี้ยโดยที่เมืองไม่รับรู้เลย นะครับแล้วก็ คนไร้บ้านก็ไปอยู่อาศัยไป อุจจาระไปอะไรกันสกปรกจากที่ผมเข้ามาแรกๆนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงซะแล้วก็เอามาทำประโยชน์ให้กับ การกีฬาให้กับประชาชนดีกว่านะครับแล้วก็เราเองเราก็ จะปรับแสงสว่างด้วยนะครับปรับให้สว่างไสวให้ ดูแล้วไม่น่ากลัวแล้วก็สะพาน บาลีฮาย จาก พื้นที่ทั้งหมดทางราวสะพานนะครับเราก็จะทาสีสันให้มันสวยงามด้วยเป็นสีฟ้าขาว ก็บริเวณสะพานใต้สะพานก็จะดูสวยไปหมดเลยมีแสงสว่างมีไฟฟ้าแล้วมีกิจกรรมของกีฬาเข้ามาเสริมด้วยนะครับ จากที่เราคุยกับ นักกีฬาที่เราบรรจุเข้าไปในสนามตรงนี้ที่เราทำนะครับก็จะทุกคนก็อยากจะได้เสร็จเร็วๆอย่างเช่นบาส2คนเงี้ยครับบาส3คนเงี้ยเขาก็อยากได้มานานแล้ว แล้วก็อะไรต่างๆพวกนี้ครับ พื้นที่เหล่านี้นำมาใช้ประโยชน์มันก็ทำให้เกิดสร้างสีสันสร้างกิจกรรม สร้างการออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพได้ดีนะครับดีกว่าปล่อยทิ้งไว้